ก่อนออกกำลังกายเราต้องยืดกล้ามเนื้อก่อน นี่ดีแลนทำถูก มาหนึ่งสองสาม ต้องยืดขาด้วย
ทำไมไม่ทำแบบเนี้ย
ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ใช่การยืดนี่มันเรียกการหด การหด ฮึบฮึบ ฮึบดีแลนกี่ครั้ง เร็วพี่เหนื่อยแล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหนึ่งสองสามสี่
โอ ไอ ซี อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง พี่ครับพี่ทำงานอะไรครับ
พี่เป็นนักกีฬาทีมชาติคนพิการค่ะ รู้ไหมว่าพี่เล่นอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้พี่เล่น wheelchair racing พี่มีแผลจากการฝึกซ้อมด้วยนะดิแลนชอบเล่นอะไรคะ
ชอบเล่นจักรยานกับเตะฟุตบอลครับ
เตะฟุตบอลจักรยานคล้ายๆของพี่เลย พี่เล่น wheelchair racing ความเร็วเหมือนกัน เคยเห็นเวลา
จักรยานสองล้อครับ
อ๋อจักรยานสองล้อของพี่สามล้อใช่ไหม ไม่เหมือนกัน ของดิแลนใช้อะไรปั่น
ขา
ค่ะ พี่ใช้แขนปั่น พี่มีแผลที่แขนด้วยเห็นไหมนี่
อืม
แผลจากการฝึกซ้อมเห็นไหมคะ
เห็นครับ
รู้ไหมว่าพี่ปั่นยังไง แล้วพี่ปั่นนะพี่จะก้มตัวลงไปแล้วก็จะมีล้อสองฝั่งใช่ไหมพี่ก็จะทำนี้
ไม่รู้
ใส่ถุงมือด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นแผลอีก
ทำไมพี่ พี่ถึงเป็น เป็นขาแบบนี้ได้ครับ
อืม พี่ประสบอุบัติเหตุทางถนนมาน้อง แล้วทีเนี้ยพี่ไปหาหมอ เพราะว่าขาพี่เนี่ย มันไม่สามารถรักษาได้ พี่ก็เลยต้องเปลี่ยนมาใส่ขานี้ขาเทียม เพื่อจะให้พี่ใช้ชีวิตได้ต่อ
เอิมแล้วพี่มดได้ขาเทียมมาจากไหนเหรอคะ
จริงๆแล้วขาเนี่ยพี่ใช้สิทธิ์คนพิการไปขอมาจากที่โรงพยาบาลศูนย์สิรินธรค่ะ เป็นโรงพยาบาลที่ทำกายอุปกรณ์โดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นขาเทียม หรือว่าจะไปขอวีลแชร์ก็ได้ หรือว่าเป็นแขนเทียม หรือเป็นไม้ค้ำก็ได้ที่เกี่ยวกับกายอุปกรณ์
อืม
กายอุปกรณ์ในที่นี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ร่างกายที่จะช่วยผู้พิการที่ไม่ว่าจะเป็นพิการด้านไหนเลยก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นแขนไม่มีขาไม่มีหรือว่าเดินไม่ได้แต่ว่าขาไม่ได้ตัดออกแบบว่าต้องใช้วีลแชร์
อืม ค่ะ
ก็สามารถไปใช้สิทธิ์คนพิการเนี่ยไปขอได้ที่โรงพยาบาลของรัฐบาลเลยเขาก็จะแนะนำเราว่าเราควรจะทำขั้นตอนแบบไหน
อืม ค่ะ
อืมที่จะได้ขามา
อืม แล้ว เอ่อเวลาพี่จะแข่งกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ต้องเอ่อถอดขาเทียมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่จะต้องถอดขาเทียมเพื่อไปอ่าลงแข่งขันกีฬา ในกีฬาที่พี่เล่นเนี่ยเขาจะแยกความระดับความพิการกันถ้าในกรณีที่อ่าพี่เนี่ยนั่งวีลแชร์แบบว่าไม่สามารถยกขาได้เลยแต่ว่ามีขาอยู่กระดูกสันหลังหรือว่าพี่นั่งทรงตัวได้แบบเนี้ย
ค่ะ
ก็จะเป็นพี่จะต้องไปแข่งกับคนที่กระดูกสันหลังแข็งแรงก็คือนั่งทรงตัวด้วยตัวเองได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
ถ้าอย่างพี่เนี่ยจะเรียกว่าระดับแข็งแรงเลยแหละพี่ก็จะไปอ่าแข่งกับพวกที่เดินได้หรือว่าคนที่สามารถใช้กระดูกสันหลังช่วยเหลือตัวเองได้แล้วมันก็จะมีอีกระดับหนึ่งก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เขาก็จะแบบนั่งตรงไม่ได้หรือว่าต้องนั่งวีลแชร์ไปเลยอะไรประมาณเนี้ยใช่
แล้วพี่ใส่ขาเทียมมากี่ปีแล้วเหรอคะ
พี่พิการตั้งแต่ตอนเด็กใส่มาถึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณสิบสามปีเข้าสิบสี่ปีแล้วค่ะ
โอ้
ใช่ พี่ก็ใช้สิทธิ์ในการที่พี่อ่าเป็นผู้พิการเนี่ยไปขอ ที่โรงพยาบาลของรัฐอยู่ตลอดเพราะด้วยพอพี่เริ่มพิการเนี่ยพี่ก็อายุประมาณสิบสองเนาะความสูงพี่ก็ยังสูงเรื่อยๆพี่ก็จะต้องไปเปลี่ยนความสูงเรื่อยๆเพื่อให้พี่แบบสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้
ค่ะ ค่ะอ๋อก็คือถ้าสมมติว่าพี่ตอนเด็กๆพี่สูงขึ้นเออขาเทียมของพี่ก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนระดับพอพี่สูงขึ้นน่ะขาเทียมมันไม่ได้สูงตามเราเนาะพี่ก็จะต้องใช้ใช้สิทธิ์เพื่อไปเปลี่ยนตลอดคุณหมอที่ดูแลพี่ที่เป็นโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยเขาก็จะดูแลให้ว่าพี่ควรจะเพิ่มตรงไหนหรือว่าต้องเปลี่ยนไปใช้ขาแบบไหนที่เหมาะกับพี่อืม
ค่ะ อ๋อ อืม
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ใส่เออขาแบบเนี้ยค่ะที่พี่ใส่มาอย่างเงี้ยค่ะมากี่ปีแล้วเหรอคะ
รุ่นนี้พี่ใส่มาประมาณ สี่ปีเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ
สี่ปี
ก็ใช้ได้นานอยู่นะเพราะว่า เวลาพี่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นน็อตหรือว่าอ่าหลวม หรือว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับขาพี่เนี่ย
ค่ะ
คือพี่จะไปหาหมอที่โรงพยาบาลของรัฐเลย ใช้ใช้สิทธิ์คนพิการเข้าไปได้เลย
ค่ะแล้วสมมติว่าพี่ชอบเล่นฟุตบอลหรือแบบว่าเอ่ม วอลเลย์บอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่สามารถใส่ขาเทียมแบบเตะฟุตบอลหรือแบบเออกระโดดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืมก็คือขาเทียมเหมือนเป็นขาปกติของพี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือตอนเนี้ยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายพี่แล้ว
อ๋อ
อยากลองกระโดดกับพี่ไหมแค่กระโดดดึงๆเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
มาลองดูน้องจะได้รู้ว่าพี่มดกระโดดได้ไหมโอเคนับหนึ่งถึงสามแล้วก็กระโดดพร้อมกันนี่หนึ่งสองสามฮึบ
ค่ะ
ฮึบ
โอ้ เวลาที่มันกระทบกับพื้นนะคะเออตรงขาพี่อะค่ะมันเจ็บไหมอะคะ
ไม่ค่ะ
ขาพี่มดอะค่ะเสริมสปริงเข้าไปด้วยหรือเปล่าคะ
ข้างในมันมีอ่า กระบวนกระบวนการการทำงานของมันอยู่แล้ว
อ๋อ
ซึ่งมันจะคล้ายๆสปริงไหม เขาเรียกว่าคล้ายๆโชคค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าพี่เกิดตอนแข่งอะค่ะเกิดอุบัติเหตุอะค่ะเคยไหมคะ
เคยค่ะ แต่ตอนที่พี่แข่งเนี่ยพี่ไม่ได้ใส่ขาเทียมเนาะพี่เคยอ่าประสบอุบัติเหตุ คว่ำตอนฝึกซ้อมแต่ตอนแข่งเนี่ยพี่ยังไม่เคยแต่ว่าถามว่ามีไหมก็มีก็คือคว่ำไปกับรถเลย
อืม
ก็จะมีแบบแผลถลอกนิดหน่อย
อืม
อืมแต่ของพี่เนี่ยร้ายแรงสุดก็คือคว่ำแล้วกระดูกสันหลังพี่เนี่ยยุบ พักการเล่นไปแบบไปเป็นปีเลยกว่าพี่จะหาย
อืม แล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่ไปหาหมอฟรีไหมคะ
ฟรีค่ะ พี่ก็ไปหาหมอที่ใกล้กับอ่าสถานที่พี่ฝึกซ้อมเลยแล้วพี่ก็ไปบอกว่าเออพี่เป็นอ่าพี่ประสบอุบัติเหตุจากการฝึกซ้อมมานะใช้สิทธิ์นี้ได้ไหมคุณหมอก็จะดูแลพี่เลยไม่ว่าจะเป็นการเอ็กซเรย์
อืม อืม อืม
การผ่าตัดหรือว่าการนอนโรงพยาบาลสิทธิ์ของพี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่พี่ใช้สิทธิ์คนพิการในการรักษาตัวเลยค่ะ
แล้วพี่เรียนโรงเรียนอะไรเหรอคะ
พี่เรียนโรงเรียนกับเพื่อนๆมาเลยค่ะเป็นโรงเรียนกับอ่า
อืม
อ่าโรงเรียนมัธยมปกติเลยกับเพื่อนๆอืมน้องเคยเห็นคนโดนบูลลี่ไหมคะ
อ๋อ เคยค่ะ
พี่ไม่เคยโดนเลย ตอนแรกพี่กลัวมากตอนช่วงที่พี่แบบพิการใหม่ๆอ่ะพี่ไม่โดนเพื่อนๆบูลลี่เลย
อ๋อ แล้วเพื่อนๆพี่ทำยังไงเหรอคะเมื่อตอนเจอพี่แบบเนี้ยค่ะ
เพื่อนๆอ่าคือเพื่อนๆพี่ตอนเจอพี่ครั้งแรกก็เหมือนตอนที่ น้องเจอพี่ครั้งแรกอะแบบว่าอุ้ยพี่เขาพิการอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อนๆที่อารมณ์คล้ายๆหนูเลยแล้วก็แบบ เขาก็แบบให้ความช่วยเหลือมาถามว่าเออเธอเป็นอะไร เธอต้องการให้เราช่วยอะไรไหมบางทีพี่เดินขึ้นชั้นเรียนแล้วมีกระเป๋าหนังสือหนักๆอะเพื่อนๆก็จะมาช่วยถือกระเป๋าขึ้นชั้นเรียนด้วย
อืม อืม หนูเห็นเวลาตอนที่พี่เดินอะค่ะจะกำลังจะขึ้นบันไดอะค่ะพี่งอขาไม่ได้เหรอคะ
อ่าขาของพี่อันเนี้ยมันยังไม่มีกลไกการงอซึ่งถ้าเป็นแบบที่มันงอได้ในระดับที่นานาชาติใช้กันราคาค่อนข้างสูงเลยค่ะก็ถึงกับว่าน่าจะล้านสองล้านได้เลย
อืม โอ้ เหรอคะ
ถ้าพี่ซื้อเองคงไม่ไหวพี่ว่าอันเนี้ยที่โรงพยาบาลของรัฐให้มาพี่คิดว่าน่าจะเหมาะกับพี่แล้วแล้วก็พี่ก็โอเคที่มันทำให้พี่อะสามารถใช้ชีวิตได้ไม่ว่าพี่จะไปขึ้นรถลงเรือหรือว่าเดินทางไปไหนก็แล้วแต่มันทำให้พี่สะดวกขึ้นมากเลย
ค่ะ แล้วหนูเห็นนะคะทำไมเข่าข้างนี้กับเข่าข้างนี้มันไม่เท่ากันเหรอคะ
ที่ไม่เท่ากันเนี่ยเพราะว่าพี่มีตัวนี้ตัวโล ที่มันทำให้ขาหมุนได้อย่างนี้
อืม
ใช่มันทำให้พี่แบบว่าสะดวกเวลาใส่รองเท้าหรือว่าเวลาใส่ถุงเท้านี่ก็จะประมาณนี้
อ๋อ
เอาขึ้นมาแล้วพี่ก็ใส่ได้เลยซึ่งขาก่อนหน้านี้เนี่ยที่ไม่
อืม
ที่มันอ่าไม่สามารถได้เนี่ยอันนี้พี่ไม่ได้กดตัวโลนะ มันจะค่อนข้างที่จะขึ้นมายาก มันจะฝืนแต่ว่าถ้าเรามีเนี่ยมันจะไม่ฝืนเลยมันจะลื่นพี่ก็จะใช้สะดวกขึ้นใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้น
อืม อืม
มีแรงที่แบบจะออกไปข้างนอก ไปเล่นสนุกได้มากขึ้น
ค่ะ อ๋อ
อื
แล้วขาอันเนี้ยค่ะมันอยู่กับพี่มาแล้วกี่ปีเหรอคะ
อันนี้อยู่กับพี่มาแล้วห้าปีค่ะ
โอ
อื้มห้าปีก็สมบุกสมบันอยู่ก็เร็วๆนี้พี่ก็จะไปใช้สิทธิ์เปลี่ยนแล้ว ใช่ค่ะเพราะว่าแต่พี่คิดว่าขาอันนี้
อ๋อ
อยู่กับพี่มานานแต่ว่าก็ควรเปลี่ยนละค่ะ ใช่เพราะว่ามันถึงเวลาเปลี่ยนแล้วบางอ่าบางอย่างข้างในเราไม่รู้ว่ามันสึกหรอไหม พี่ก็ใช้สิทธิ์ของพี่ในการเข้าถึงการรักษาเนี่ยไปเปลี่ยน
ค่ะ แล้วพี่เคยได้รับบาดเจ็บแบบล้มจากอันนี้ไหมคะ
ก็มีบ้างนะเพราะว่าเวลาเดินเวลาพี่เดินไม่แข็งอ่ะ พี่ก็จะแบบสะดุดบ้างอะไรบ้าง
อืม
ก็มีเคยมีใช่
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ขาเทียมอันอันนี้อะก่อนหน้านี้ก็ล้มเพราะว่าด้วยความที่แบบพี่ยังเดินไม่แข็งไง
อ๋อ
ใช่มันเหมือนแบบพอเราเพิ่งพิการเราก็ต้องแบบหัดเดินใหม่อ่ะมันก็อาจจะมีแบบกึกกึกกักกักบ้าง พี่แบบอาจจะแบบเดิน ได้ไม่เหมือนคนปกติทั่วไปร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่มันทำให้พี่สามารถใช้ชีวิตได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยในแบบในแบบฉบับของพี่อะไรประมาณเนี้ยไม่ว่าจะเล่นกีฬาไปเที่ยวหรือว่าเดินทางไปไหนทำธุระอะไรก็แล้วแต่พี่ก็สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตได้
ค่ะ อ๋อ แล้วเนี่ยค่ะถ้าพี่ต้องจ่ายขาเทียมเองค่ะหนูอยากรู้ว่าถ้าพี่ต้องจ่ายขาเทียมเองพี่จะหมดไปแล้วกี่บาทเหรอคะ
โอ้โหยพี่เปลี่ยนมาแล้วสี่ถึงห้าอัน อันนึงก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสองหมื่นนะ
โอ
และอันเนี้ยเป็นอันที่แพงที่สุดเลย
้ ค่ะ
น่าจะหลักห้าถึงหกแสนบาท
อื
ใช่แต่โชคดีที่พี่อะได้อ่าสวัสดิการของคนพิการเข้ามาช่วย
ม
ก็เลยทำให้พี่ได้ขาเทียมที่ดีๆ ได้ไปใช้ชีวิตที่แบบ อ่ามีอ่าความคล่องแคล่วมากขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
ถ้าพี่จ่ายเองนะพี่น่าจะไม่ไหวเลย
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ในส่วนของสิทธิด้านการรักษาพยาบาลนะคะ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าจริงๆแล้วสิทธิ์ของคนพิการจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีบัตรประจำตัวคนพิการก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ เราถึงจะเปิดสิทธิ์ต่างๆที่ได้ตามมาทีนี้หนึ่งในสิทธิ์ที่คนพิการจะได้รับก็คือเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานหลักก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ตรงนี้เองก็จะมีในเรื่องของทั้งตรวจร่างกายนะคะ การฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านร่างกายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความพิการ ยารักษาโรคต่างๆนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็คือคนพิการสามารถรับสิทธิ์รักษาพยาบาลได้อยู่ประมาณสองสิทธิ์หลักๆนะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ในเรื่องของบัตรสปสชนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นในเรื่องของบัตรคนพิการทเจ็ดสิบสี่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อเข้าระบบ One Stop Service เนี่ยก็สามารถที่จะเปิดสิทธิ์รักษาพยาบาลได้เลยกับทางโรงพยาบาลค่ะ คือจริงๆแล้วถ้าในส่วนของตามประเภทความพิการเนี่ยตามลักษณะเฉพาะนะคะ การรักษาต่างๆเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลเฉพาะ อย่างทางด้านถ้าเป็นคนพิการทางด้านจิตเวชอย่างเงี้ยก็จะมีสถาบันที่เกี่ยวข้องในเรื่องที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศรีธัญญาใช่ไหมคะ โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาต่างๆเนี่ยหรือถ้าเป็นเด็กก็จะมีอย่างสถาบันราชานุกูลใช่ไหมคะ หรือโรงพยาบาล ยุวประสาทอะไรต่างๆเนี่ยพวกเหล่านี้ก็จะเป็นมีมีโรงพยาบาลเฉพาะทางที่จะดูแลนะคะแล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยรักษาหรือว่าฟื้นฟูพัฒนาการต่างๆของประเภทความพิการนั้นๆค่ะนอกจากการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูหรือเรื่องของการพัฒนาการต่างๆแล้วก็ยารักษาโรคเนี่ยก็ยังสามารถที่จะขอรับนะคะในเรื่องของการสนับสนุนกายอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถเข็นวีลแชร์นะคะไม้เท้าขาวหรือว่า walker ต่างๆตามความเหมาะสมตามประเภทความพิการนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยสามารถที่จะติดต่อได้ที่กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติได้ด้วยค่ะ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยประชาชนไทยทุกคนก่อนนะครับสามารถที่จะเข้ารับการรักษาพยาบาลนะครับโดยมีสี่องค์ประกอบหลักนะครับก็คือการ ส่งเสริมรักษาป้องกันและก็ฟื้นฟูนะครับสี่อันนี้เป็นอันที่ ผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ นะใช้บริการได้หมดเลยนะฮะผู้มีสิทธิ์บัตรทองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือคนพิการเนี่ยใช้บัตรประชาชนใบเดียวแต่สำหรับคนพิการแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะไปไปจดนะฮะเขาเรียกว่าเป็นการไปจดเพื่อจะปรับสิทธิ์ย่อยถ้าเกิดท่านจดสิทธิ์ย่อยเป็นทเจ็ดสิบสี่ก็สามารถเข้ารับบริการได้นะครับเราจะอำนวยความสะดวกว่าท่านไปที่ไหนก็ได้ นะฮะไปไปได้เลยนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นโรงพยาบาลคือคนบัตรทองเนี่ยนะครับเขาจะต้องเลือกหน่วยบริการประจำ เราก็แนะนำว่าหลักการเลือกหน่วยบริการประจำก็คือใกล้บ้านใกล้ใจเราใกล้ที่ไหนเราไปที่นั่นนะครับแต่ถ้าเกิด บางทีคนพิการถ้าเกิดมีสิทธิ์ย่อยเนี่ยไปที่ไหนก็ได้นะครับก็จะได้รับการอำนวยความสะดวกไม่ต้องไปที่หน่วยบริการประจำอย่างเดียวครับเอกสารที่ใช้ก็มีไม่เยอะนะครับมีมีแค่หนึ่งมีบัตรคนพิการหรือจะเป็นสมุดประจำตัวคนพิการเป็นเอกสารรับรองความความพิการซึ่งอันนี้ไม่ใช่ใบรับรองแพทย์นะครับแต่จะเป็นเอกสารรับรองความพิการนะฮะรวมทั้งท่านใช้บัตรประชาชนหรือหลักฐานอื่นใดที่มีหมายเลขสิบสามหลักนะฮะบัตรประชาชนก็จะมีเลขสิบสามหลักนะฮะก็จะเป็นเอกสารอื่นที่มันมีเลขสิบสามหลักที่ทางการออกให้นะครับแล้วก็รับรองเอกสารนะครับพอเรามีเอกสารเหล่านี้ปุ๊บนะครับเราก็อาจจะไปยื่นด้วยตัวเองหรืออาจจะมีผู้ดำเนินการไปทำแทนเราแต่อันนี้จะต้องมีเอกสารอนุญาตให้เขาไปดำเนินการแทนเราด้วยนะครับไปติดต่อได้ที่ไหนครับถ้าเป็นในกทมก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ทะเบียนของหน่วยบริการไปโรงพยาบาลนี่นะครับจะรัฐหรือเอกชนก็ได้นะฮะไปยื่นให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการให้หรือถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดเนี่ยก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ทะเบียนของหน่วยบริการเหมือนกันนะฮะแต่ต่างจังหวัดอาจจะเป็นรพสตอาจจะเป็นโรงพยาบาลจะเป็นโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์มีบริการนี้หมดเลยนะครับเราจะมีอีกช่องทางนะครับที่ที่ติดต่อได้ง่ายๆเป็นเพื่อนเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยคือสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์นะครับท่านผู้ฟังอาจจะ กดไปโทรที่หนึ่งสามสามศูนย์ได้เลยนะครับแล้วก็ถามเจ้าหน้าที่เขาว่าเอกสารมียังไงบ้างนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะอำนวยความสะดวกให้นะครับหรือท่านใดที่แหมอยากจะเดี๋ยวนี้เราใช้ไลน์กันเยอะครับเราจะแชทไลน์ก็ได้ก็แนะนำนะครับให้เพิ่มเพื่อน นะครับเพิ่มเพื่อนเอาไลน์สปสชเนี่ยไปเป็นเพื่อนท่านนะครับไปที่ ไอ ดี เอส ไอ เอ็น เอช เอส โอ น้องๆเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตอบคำถามท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการขอรับอุปกรณ์ช่วย ตามประเภทเนี่ยนะครับไม่ได้จำกัดอยู่ที่ต้องเป็นประเภทไหนนะครับถ้ามีความพิการมากกว่าหนึ่งประเภทและมีความจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์มากกว่าหนึ่งอย่างก็สามารถที่จะทำได้นะครับก็คือเป็นไปตามความจำเป็นของผู้พิการครับ
พบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ